บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะ และนักเรียนที่น่ารักของมีทุกๆคนนะคะลูก วันนี้นะคะ วันพุธที่ 29 กันยายน พ.ศ. 2564 นะคะ ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ กับอุมีคนเดิมนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องสัตว์และประเภทของสัตว์นะคะ ซึ่งในบทเรียนที่ผ่านมานะคะ ลูกคาบที่ผ่านมาเราได้เรียนไปแล้วเกี่ยวกับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง แล้วก็สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะทบทวนบทเรียนนะคะ ได้จากหนังสือเรียนของนักเรียนเลยนะคะ ซึ่ง สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ อยู่ในหน้าที่ 57 นะคะ ลูกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือสัตว์ที่ไม่มีโครงกระดูกในตัวนะคะ และไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ แบ่งเป็นทั้งหมดกี่ประเภทคะลูกลองทบทวนนะคะ แบ่งเป็นทั้งหมด 7 ประเภทนะคะนักเรียนสามารถทบทวนได้ตั้งแต่หน้า 57 ไปจนถึงหน้า 60 นะคะสำหรับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ส่วนสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ อยู่ในหน้าที่ 61 สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังก็คือสัตว์ที่มีโครงกระดูกในตัว และมีกระดูกสันหลังทำให้ร่างกายคงรูปอยู่ได้ จัดเป็นสัตว์ชั้นสูงแบ่งเป็นทั้งหมด 5 ประเภทนะคะ นักเรียนทบทวนได้ตั้งแต่หน้า 61 ไปจนถึงหน้า 65 นะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวอุมมีจะให้เราดูวิดีโอ ในวิดีโอนั้นให้เราสังเกตนะคะ สังเกตว่ามันมีสัตว์อะไรบ้างนะคะลูกเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวอุมมีจะให้คำศัพท์สำหรับวันนี้เลยนะคะลูก Mammalia นะคะ Mammalia แปลว่าอะไรนะคะลูกคำว่า Mammalia แปลว่าอะไรนะคะ ลองเข้าไปใน Google แล้วก็ search หาความหมายดูนะคะลูกวันนี้นะคะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะลูกเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้าวิดีโอเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะลูกวันนี้อุมีจะให้เราดูการ์ตูนกันเนาะสนุกๆนะคะ แต่ วันนี้อุมีอาจจะขออนุญาตพูดแทรกลงไปนิดนึงนะคะ พูดแทรกระหว่างที่เราดูนิดนึงนะคะลูก ตอนนี้มีสัตว์กี่ตัวคะ มีทั้งหมดกี่ตัวคะ1 2 3 4 5 6 ตัวนะคะลูกกำลังจะทำอะไรกัน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะลูก มีมดด้วยนะคะ มีผึ้ง มีแมลงปอนะคะ มีเต่าทอง มีกิ้งกือ มีตั๊กแตนนะคะ ตัวแรกจบแล้วนะคะ คืออะไรคะ แมลงปอ แมลงปอเป็นสัตว์ที่อยู่ในประเภทไหนคะลูก อยู่ในประเภทที่เป็นยังไงคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลัง เดี๋ยวลองไปเปิดหนังสือดูนะว่ามันอยู่ในประเภทไหนนะคะลูก ต่อไปตั๊กแตน ตั๊กแตนก็จบลงแล้วเหมือนกันนะคะลูก แมลงวันนะคะ <laughs> เต่าทองนะคะ ลูกเต่าทอง วิ่ง บินไปชนกับหัวนะคะ ถึงเส้นชัยกันแล้ว นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะคะลูกเมื่อกี้นะคะ มีทั้งหมดกี่ตัวคะลูก มีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ มีเต่าทอง ตั๊กแตน แมลงวันนะคะ อันนี้เป็นผึ้งใช่ไหม แมลงปอ แล้วก็กิ้งกือนะคะ สัตว์ทั้งหมดนี้นักเรียนคิดว่าอยู่ในสัตว์ประเภทไหนคะ อยู่ในสัตว์ประเภทไหนคะลูก ลองพลิกสิ อยู่ในสัตว์ประเภทที่มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลังคะ มันมีกระดูกอยู่ข้างในไหมคะลูก คำตอบคือทั้ง 6 ตัวนี้ไม่มีกระดูกใช่ไหมคะลูก ดังนั้นมันก็ต้องอยู่ในประเภทสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ แล้วมันเป็นสัตว์พวกไหนล่ะ ลองหาสิคะว่ามันเป็นประเภทไหนลูก ใช่ฟองน้ำไหม ไม่ใช่นะคะ ใช่กระพุนกระปะการังกระปังหาหรือเปล่าลูก ไม่ใช่เนาะ พยาธิและหนอนตัวกลม มีอะไรบ้างคะ มีพวกพยาธิ พยาธิใบไม้ พยาธิเส้นด้าย พยาธิปากขอใช่ไหมคะลูก ประเภทนี้ยังอยู่ สัตว์พวกนี้ยังอยู่ในประเภทพยาธิและหนอนตัวกลมไหมคะ ไม่ใช่นะคะ สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องไม่มีขา อย่างเช่นไส้เดือน อันนี้มีขา มีไหมคะ มีทุกตัวนะคะลูก อยู่ในประเภทหอยกับหมึกใช่ไหมคะ ถ้าหอยกับหมึกจะเป็นพวกหอยต่างๆนะคะ ลูกหมึกต่างๆ แบบนี้นะคะ อยู่ในประเภทนี้ไหม นักเรียนคิดว่ามันอยู่ในประเภทนี้ไหม ไม่ใช่นะคะ ยังไม่ใช่เนาะ ลองดูประเภทถัดไปประเภทที่ 6 นะคะ สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องและมีขาเป็นข้อ อย่างเช่นกุ้งแมลง แมลงมาแล้ว แมลงเต่าทองนะคะ กิ้งกือนะคะ มาแล้วเนาะ แมลงปอนะคะ โอเคเนาะ ดังนั้นนักเรียนคิดว่าน่าจะพอตอบโอมีได้ไหม ว่า สัตว์ทั้ง 6 ตัวนี้น่าจะอยู่ในสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทไหนคะ คำตอบก็คือประเภทสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องและมีขาเป็นข้อใช่ไหมคะลูก เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลำตัวเป็นปล้อง ยึดติดต่อกันขาแบ่งเป็นข้อๆลำตัวและขาปกคลุมด้วยเปลือกหนาและแข็งจัดเป็นโครงร่างภายนอกนะคะ เช่น กุ้งปูกั้งแมลงเห็บตะขาบ แล้วก็กิ้งกือนะคะ ทีนี้พอจะได้คำตอบแล้วบ้างนะคะลูก โอเคนะคะ เดี๋ยวเราพอแค่นี้กันก่อนนะคะ ลูกหลังจากนี้เดี๋ยวมีจะให้เราไปทำใบงานนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในหน้าใบงานแรกของวันนี้นะคะลูกวันนี้อุมีจะให้เราทำใบงาน2ใบงานนะคะวันนี้มีให้เราทำ2ใบงานนะคะก็คือใบงานที่20แล้วก็ใบงานที่21นะคะ ใบงานแรกสำหรับวันนี้นะคะใบงานที่20เรื่องสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะลูกหน่วยการเรียนรู้ที่3สัตว์และประเภทของสัตว์นะคะอย่าลืมนะคะลูกเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะคะว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ลงไปที่มุมบนของใบงานนะคะก็เขียนเลยวันที่29กันยายน2564นะคะลูกโอเคนะคะหลังจากที่เราเขียนชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะใบงานสำหรับวันนี้นะคะลูกใบงานสำหรับวันนี้นะ นักเรียนอาจจะรู้สึกว่าอุมีใบงานนี้ทำแล้วนะคะตอน การบ้านปิดเทอมนะคะลูกอันนั้นตอนนั้นอุมียังไม่ได้สอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกใบงานนี้ให้เราทำใหม่นะคะเพราะว่าอุมีได้สอนแล้วเนาะคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิด Mind Map นะคะการจัดจำแนกสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะโดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์นะคะลูกให้เราวาดเป็นแผนผังความคิดนะคะสรุปนะคะเนื้อหาเรื่องสัตว์และประเภทของสัตว์นะคะเสริมความรู้นิดนึงนะคะการจัดจำแนกสัตว์โดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ในการจัดจำแนกได้เป็น2ประเภทนะคะ1สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังคือสัตว์ที่ไม่มีโครงกระดูกในตัวและไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ2สัตว์มีกระดูกสันหลังคือสัตว์ที่มีโครงกระดูกในตัวและมีกระดูกสันหลังนะคะลูกอันนี้อุมมีได้สอนผ่านไปแล้วนะคะ โอเคนะคะลูก เดี๋ยว อุมีจะ ทำตัวอย่างให้เรานิดหนึ่งนะคะลูกหลังจากนั้นเดี๋ยวให้เรานะคะให้เรา คิดนะคะวางแผนเองนะคะลูกว่าเราอยากจะทำอย่างไรเนาะคิดออกแบบเองนะคะลูกเดี๋ยวอุมีจะ ทำตัวอย่างให้ดูนิดนึงเนาะ ยกตัวอย่างอันนี้อุมีขอทำแบบง่ายๆนะคะอุมีทำแบบง่ายๆก่อนนะคะของเรานี่ต้องทำให้สวยเลยเนาะทำให้สวยเลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะลูกอันนี้ สัตว์และประเภทของสัตว์นะคะ สัตว์และประเภทของสัตว์แบ่งออกมาเป็นกี่ประเภทคะลูก ได้2นะคะก็คือสัตว์ถ้าใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์นะคะก็สามารถแบ่งออกมาได้2นะคะก็จะมี สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังแล้วก็สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ มีอาจจะทำไม่สวยนะคะลูกเพราะว่าเดี๋ยวมีจะให้เราดูนะคะแต่ของเราเนี่ยเราสามารถที่จะออกแบบยังไงก็ได้เอาให้สวยเลยนะคะลูกเอาให้สวยเลยเนาะ มีทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ การวาดผังความคิดนี้จะทำยังไงก็ไม่ผิดนะคะลูกทำยังไงก็ได้นะคะไม่ผิดเนาะ แล้วแต่เราเลยนะคะ มันขึ้นแล้วเมื่อกี้ ของเราวาดกับดินสอนี่จะง่ายกว่าอุมีนะคะลูก โอเคนะคะแบ่งออกมาเป็น2ประเภทนะคะแบ่งออกมาเป็น2ประเภทนะใครที่สามารถทำได้สวยกว่าตามสบายเลยนะคะลูกจะระบายสีจะทำรูปหัวใจหรือจะทำแบบอื่นมาเลยก็ได้ไม่ผิดนะคะ อันนี้มีเพียงแค่ทำตัวอย่างให้ดูเท่านั้นนะคะลูก อันนี้ก็เป็นสัตว์ไม่มี กระดูกสันหลังนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง โอเคนะคะหลังจากนั้นให้เราเขียนลงมาเลยนะคะลูกว่าประเภทที่1มีอะไรบ้างนะคะประเภทที่1มีอะไรบ้าง สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังมีทั้งหมดกี่ประเภทนะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังมีทั้งหมดกี่ประเภทก็เขียนลงมา1 2 3 4 5 6นะคะโอเคเนาะพอจะเข้าใจไหมคะอุมีลากแบบนี้นักเรียนก็เขียน1คืออะไรคะลูก ฟองน้ำใช่ไหม หนูก็เขียนเลยว่าฟองน้ำ2อะไรอีกคะกาลปังหาใช่ไหมคะลูก ต่อไปคืออะไรเขียนมาเลย7นะคะอันนี้เขียนมาเลย5นะคะลูกรูปแบบไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะคะไม่ผิดเนาะแล้วแต่เราจะออกแบบนะคะเดี๋ยวมีจะให้ทำให้ดูอีกนิดนึงนะคะลูกกลัวว่า เดี๋ยวจะไม่เข้าใจเอานะคะ อันนี้อุมีบอกแล้วว่ายกตัวอย่างนะคะลูกนักเรียนจะทำแบบไหนมาก็ได้นะคะ ตัวอย่างนะคะลูกอันนี้สมมติว่าเป็นฟองน้ำเนาะนักเรียนก็เขียนว่าฟองน้ำนะคะโอเคแค่นี้เองค่ะลูกแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะทำมาให้ครบนะคะลูกสำหรับใบงานใบแรกสำหรับวันนี้นะคะก็แค่นี้แหละนะคะลูกไม่ใช่ว่าแค่นี้ไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าเขียนตามอุมีแค่นี้นะทำให้เสร็จนะคะลูกโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูใบงานที่2สำหรับวันนี้กันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะใครที่ทำใบงานใบงานที่20หรือใบงานแรกสำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกเดี๋ยวเรามาทำใบงานที่21กันนะคะเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังเนาะยังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่3ประเภทและสัตว์และประเภทของสัตว์นะคะเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นแล้วก็เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะลูกคำชี้แจงนะคะนักเรียนหาภาพ หาภาพหรือวาดภาพและระบายสีสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่นักเรียนรู้จักและชื่นชอบ1ชนิดพร้อมเขียนบรรยายลักษณะสำคัญของสัตว์ชนิดนั้นนะคะลูก โอเคนะคะเราหาสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะอย่าลืมนะสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะมีทั้งหมด5ประเภทอะไรก็ได้นะคะลูกอะไรก็ได้นะคะมา1ชนิดนะคะนักเรียนอาจจะไปหารูปนะคะลูกที่มันมีรูปสัตว์มาแปะก็ได้หรือนักเรียนจะวาดรูปแล้วก็ระบายสีก็ได้นะคะแล้วแต่นักเรียนเลยแล้วแต่นักเรียนสะดวกหรือแล้วแต่นักเรียนถนัดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็เขียนเลยว่ากระดูกสันหลังสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่ชื่นชอบสมมติว่าอุมีชอบแมวเนาะอุมีชอบแมวนะคะ อุมีก็เขียนว่าแมวเสร็จแล้วอุมีก็ ใส่รูปลงไปนะคะลูกใส่รูปลงไปเนาะ เดี๋ยวอุมีชอบแมวอุมีก็จะวาดรูปแมวนะสมมติว่าอุมีวาดรูปแมวแล้วเนาะ วาดรูปแมว มีชอบแมวอุมีก็วาดรูปแมวลงไปนะคะ มีชอบรูปแมวมีวาดรูปแมวลงไปเนาะ โอเคนะคะได้รูปแมวมาแล้ว โอเคนะคะ หลังจากที่วาดรูปแมวมาแล้วนะคะ ลักษณะสำคัญของแมวเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้นักเรียนก็บอกเลยว่าแมวเป็นสัตว์ยังไง เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลัง แล้วก็มีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ง่ายๆสามารถที่จะ search หาใน Google ได้นะคะ โดยพิมพ์คำว่าแมวมันก็จะขึ้นข้อมูลมาเลยเนาะเขียนลักษณะสำคัญของแมวเข้าไปนะคะ โอเคเนาะ คิดว่าใบงานนี้น่าจะเป็นใบงานที่สนุกสำหรับนักเรียนนะ ได้ค้นหาข้อมูลด้วยนะคะ ลูกได้วาดรูประบายสีด้วยนะคะโอเคเนาะสำหรับวันนี้นะคะ มีใบงานทั้งหมด2ใบ อุมมีอยากจะให้นักเรียนนะคะ ใครที่ทำใบงาน2ใบนี้เรียบร้อยแล้ว แต่อุมมียังไม่ได้ให้ส่งนะ ใบงาน2ใบนี้ส่งวันนี้นะคะ ใบงานที่10แล้วก็ใบงานที่11ส่งวันนี้สำหรับแบบหลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีแบบทดสอบหลังเรียนใช่ไหมใครสะดวกทำสามารถทำตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะคะ แต่อุมมียังไม่ได้ให้ส่งนะคะ อุมมีให้ทำก่อนล่วงหน้าได้ แต่ว่ายังไม่ต้องส่ง สิ่งที่ต้องส่งสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือใบงานที่ 20 และ 21 นะคะ ฟังให้ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งที่ต้องส่งสำหรับวันนี้นะคะ คือใบงานที่ 20 และใบงานที่ 21 นะคะ ส่วนแบบทดสอบหลังเรียนใครสะดวกทำมาล่วงหน้าได้เลยนะคะลูก ถ้าใครยังรู้สึกว่าไม่อยากทำแล้วก็ไม่ต้องทำนะคะ เพราะว่า สมมุตินะคะ สมมุติว่าเกิดสัปดาห์หน้าเรายังเรียนต่ออุมีก็จะให้เราทำแบบทดสอบหลังเรียนนี่แหละ แต่ถ้าสัปดาห์หน้าไม่เรียนอุมีก็จะให้เราทำเหมือนกันนะคะลูกโอเคนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครับวิทยาศาสตร์ก็พอแค่นี้นะคะ ลูกอย่าลืมนะคะ ใบงาน2ใบนี้ส่งมาให้อุมีใครสะดวกทำแบบทดสอบหลังเรียนสามารถทำล่วงหน้าได้เลยนะคะลูกโอเคนะคะสำหรับวันนี้อุมีพอแค่นี้ก่อนนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ลูกอย่าลืมช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้านด้วย แล้วก็อย่าลืมละหมาดให้ครบ5เวลานะคะ ลูกขอดุอาขอให้เรารอดพ้นจากสถานการณ์เหล่านี้โดยเร็วนะคะ ให้เราได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนเร็วๆนะคะ ลูกโอเคนะสำหรับวันนี้มีพอแค่นี้ก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์